ราชา ติวาง ไว้ มาลายเสียน ทางอินทรีย์ สถิตทั่ว แต่ชั่ว ดี ประดับไว้ ในโลกา พ่อแม่เอ๋ยก่อนสิไกลกันนี้ก็บ่ มีน้ออย่างแล้วขอเทียมพรสอนส่งสาธุเด้ออานิสงส์ดอกส่วนนี้ให้ไปสิ ว่าสองทาง อินดาให้เกียรติดวงวิญญาณเมสีกา แสงสว่างคอยนี้ แล้ว แม่เอ๋ย แม่ ว่ามาเด้อมาเอาบุญไปจาง ย่างขึ้นเมืองถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้มนเพทาไล่มังมาสาเด้อ มาเอาบุญโน ไปจาง โยม พิบาลท่าน ผู้ใหญ่ แม่สีกาเอ๋ยจ้างให้เพิ่นดอกพาไปเมืองวิมาน โนพันฟ้า ไปคอย ถ้าอยู่สวรรค์ ให้แม่ขี่สร้างมารับเอาผลบุญมาเอาไปเป็นทุน แม่สีกาเอ้ยส่งนน ไปเมือง ฟ้า เตี้ยเมียตายโน ไอ้หน้า กายังเจ้า ไฟ มันเผายัง จุดจี โนจุด จี แม่สีกาเอ้ยเหลือตั้งแต่ อัฐิ ละเมีย แต่หัวตัวไทยเจ้า พอให้มวนลูกเต่าหลานเจ้าได้ลำเยีย โอ้ยเด้น้องบัดบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังหูเต่ามา โน เมียโน บัดบ้านเพิ่นไปนา ก็ยังหูโนเต่า แม่สีกาโน บัดเจ้า ตายไปแล้ว ดวงวิญญาณ แม่ สีกาเอ้ยเจ้าสิอยู่ ใส่โน ลูกหลานโน เกิดฮอดหลายเห็น แต่รูปถ่ายเจ้า คอยเมื่อเลี้ยงเมื่อเศร้าอยากเห็น เจ้ากระเป๋าได้ เฮลแต่หน้าน้องอายจากว่าแม่สิไปใส่ แม่สีกาเอ้ แม่ เอ้ยแม่ ลูกหลานน้องเตียงพาเบน ขอเชิญเอาวิญญาณ เจ้า ว่ามาเด้อ ให้แม่มา โล กินข้าว พาเว แม่สีกาเอ้ยลูกหลานเจ้า พ่อท้อง ดี กระตุกเต็ม แม่เอ้ยแม่ มีทางแกงดอกออมต้มของหวาน สม โคโซเนวสัน ดอกนา สัทธา เอ้ ย โอ้ โอ้ ย โอ้ย นอ
ว่า มา เด้อ อ คันแม่นอยู่ภาคพื้นให้เจ้าอวยคืนกลับ อย่าได้ไปไล่ลาบที่บุญอยู่ทางพี้ ธรณีอยู่ใต้ไขประตูเปิดปอง ส่งเอาดวงวิญญาณแม่ข้อยนี้ให้ลาวฟ้าวว่าตาวมา แล้วจังว่ามาสาเด้อ แม่สีกาเอ้ย ว่ามาเด้อ คันเดือนมืด ให้เจ้าขี่ม้าซ้ำมาเด้อ คันเดือนดำให้เจ้าขี่ม้าพาย กายนำน้องมาไว้ ไว้ แม่สีกาเอ้ย คันเจ้ามาแต่ทิศใต้อย่าคาพื้นแผ่นดิน มื้อนี้ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรณ์หา ญาติกาวงศ์วานกะเล่าขานเพียงพร้อม ว่ามาเด้อ ให้แม่มาตามเสียงนกของ งานสลองของเตียทรงแม่เสกาเอ้ยเสียงของดังมงมงหอดคุ้มเหนือคุ้มใต้ได้ยินแล้วให้เต้ามา แล้วจังว่าสาธุ ว่าสาธุ สาธุ เด้อ เยอะ ถ้า หากมีชาติหน้านาคตาชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ่อนั้นมารวมห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นก็ได้ห่วมสกุลโก พยากรรมเพิ่นโยโยกจากไปนอกไกล แล้ว ขอให้มี ยันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้นำส่วนให้นำส่งขึ้นสวรรค์ทองไป โยงพุนลาเด้อแม่เอ๋ยอย่ามีเศร้าเก้ามอง เอาละในตอนนี้เทศนาวสันขอพ่อแต่จบลงแล้วเสียได้อวยไว้พรหยุดคำก่อนกระแสเสียงไว้แต่พอเพียงนี้คุณความดีที่เจ้าสร้างบ่ไหลวางพุทธศาสตร์ใจสะอาดพองแผ้วได้แผ้วทางพองทาง ถ้านาไม่ก็ได้สร้างตั้งแต่งแปลงตัวศีลาไม่ กะย่อโยกได้หับเอาว่าเนายัง ภาวนาไม่ตั้งจิตตั้งปานมนอบนาวาชอบยิ่งแล้วดีทวนสู่ขบวน ทำแต่ดีล้วนล้วนใจเจ้ามวลในทำกุศลกรรมบ่ได้วางให้ห่างไกลพอดี จังว่าดีดีล้นเป็นมงคลอันล้ำเลิศใจประเสริฐจังสีบ่มีแล้วสีมนมอง คุณความดีที่พี่น้อ งพ่อและแม่กะธรรมาเทพดาให้ลิงเห็นให้พำโมทนาด้วย เทพในเขาในห้วยหนองบึงเจ้าภูมิที่ธรณีเทพไทยให้เห็นหูหอมขบวน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดล้วนสากลโลกให้ลิงเห็น เป็นสักขีพยานบุญแก่ผู้ฟังทั้งคาย คนทั้งหลายวันนี้ทำความดีอย่าสูญเปล่า อำนาจองค์พุทธเจ้า ความเศร้าให้ห่างหาย ธรรมบัดสิ่งหายให้หายขาดไกลนี้ พระสงฆ์ดีทรงคุณให้แผ่บุญหนุนโย ให้บุญสู้บุญซ้อนอย่าทอนหอนเฮงสุขเกิดเองเพราะสร้างกุศลไว้มากมี ผลจากทานวานี้ก็มีมากอาโค คือกิตติสัทโธ ชื่อเสียงกระดังก้อง วิสาลโทตกไปห้องแดนใดก็แล้วอย่าใจสิแข็งแกร่งกล้าสีหน้ากะซื่นใส ปิโยมานา ปูนี้นั้นไผกะกล่าวสรรเสริญ ดีเหลือเกินคนย่อถึกใจถูกเข้าคัง อาสมุโหเจ็บใจตั้งบ่ลงตายไว้บุญคิดเห็นบุญที่ก่อไว้ใจสิตั้งต่อพลา สุขติงขึ้นสันฟ้าบัดลาโลกไกลนี้อานิสงส์ท่านมีดังแถลงแจ้งไว้ ขอให้โยมเฮาได้สมใจเจ้านึกอ่าน ผลของศีลกสิตานในฟังไว้บ่อนสิจา สิได้ไปอยู่ฟากฟ้าก็เพราะว่าคุณศีล ผู้ที่มีโภคทรัพย์ก็เพราะศีลโดยแท้ จะต้องไปนิพพานแท้ คันมีศีลสิ้นกิเลส เพิ่นเทศน์ไว้จังสี ผลนี้ให้เกิดดอง ภาวนากะพำพร้อมสิบอกบ่งอานิสงส์ สิเป็นคุณมหาศาลกิเลสไขให้สิ้น พระมุนินทร์ตรัสไว้เทศนา ตลอดทั่วตลอดปีอย่าได้มัวอย่าหมองคำต่ำต้อย อย่าได้ตกต่ำต้อยให้เฮืองหงสูงสา ไปทางใดให้คนฮักกายาสิมีว่าไพ่ตองขอให้เงินทองล้นอย่าอึดจนหาได้ง่ายสุขกายใจครบถ้วนประมวลพร้อมคู่สู่แนว ใจใส่ดังแก้วกายพองนวลสีตลอดปีเกษมสารเบิกบานอุลาลงเอวังลงเอาไว้พ้นพระเตสารเพ ขอให้โยมพ่อแม่คณะญาติพี่น้องเกษมสารอยู่เสถียร เอาละในตอนนี้เทศนามาฮอดนี่พอดีแล้วจอดท่าเอวังโล เบิ่งก่อนหน้า พวันคอย สิอวยลงอันติยมให้แน่ของอันติของ ให้เน่ โย
จบบทบาทบอนเบืองเสียงสิไวล่าลงสิขอปลงคำกลอนไว้แต่พ่อเพียงนี้ สาธุเด้อขอให้มีสุขล้นหมดทุกคนเจริญโชคโรคอย่ามีพี่อย่าพานม่านอย่าของเวียนให้ภายพัง สุขบวรพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐขอให้มาอยู่อย่างอิงแนบนำสนองสมใจปองมโนหมายเจตจำนงประสงค์ไว้คุณพระรัตนตรัยจงปกป้องประสบพรนั้นลื่นเลิศคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจงเกิดมีแก่เจ้าสัทธาทานคู่สู่คน เทศนาวสานิเอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล สาธุ บัดนี้โยม